สวัสดีครับ วันนี้ผมกับหนุ่มน้อยเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับมื้อนี้มากับลูกชายข้างบ้านนะครับ นี่มากับ โปรดิมนะครับโปรดิมนะครับ พาลูกหลานมาออกหมายนะครับวันว่าคนอยากตกปลานะครับ ก็บ่มีเบ็ดนะแต่มีชุดเบ็ดในพร้อมนะครับ มาตกปลาเอาสิเดี๋ยว คันตกปลาได้ตัวหนึ่งพอมีชุดเบ็ดในชุดหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยอีจริง ๆ ได้จริงแต่ตกปลาได้เด้อ
ครับ
ได้ปลายังกระสร้างว่าแต่ติดเบ็ดขึ้นมาเนี่ย ให้เบ็ดเลยขั้นหนึ่ง
ครับ
อยู่เฮียนน่ะ ชุดเบ็ดชุดที่เห็นเมื่อวานนี่แหละ
ครับ
อันละชุดที่ตีเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ใช้ได้จริงชุดนั้นน่ะ ตามนั้นเนาะ
ครับ
โอเคแต่จากไหนจะไปรอชมกันเลยครับผม ตีปลาช่อนนะครับวันนี้ เอาโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว ปลาคอนะครับเอา โดนจอๆนะครับ นี่ โดนอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่กินอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ
ไอ้คนต้องดีอันเขาเออ
กิ น กันดีนะครับ นี่ เอาใจเย็นค่อยอัดขึ้นมาค่อยอัดมาว่าจะได้เบ็ดกุยรีบ่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โดนนี่แหละ
ฮะ
มา
ใจเย็นใจเย็นค่อยอัดมาค่อยอัดมา
มาเลย
นี่ใจเย็นค่อยนะครับพานเจมนะเอ้ยเอ้ยพานเบลนะครับ ไอ้บักดีม <laughs> ลงซื้อเฮ้ยเห็นไหม เฮ้ยเอาขึ้นไม่ดีเอ้ย
เอ้
นี่นะครับ
ย
ตกได้จริงให้จริงนะครับ นี่ นี่ใส่เอาอ้างมาเอามา นี่นะครับ นี่ กินเต็มข้อนะครับ นี่นะครับเป็นไง <laughs> เป็นไงสนุกวะดีก็ดี
วัน ไอ้ที่
คือบิดได้ไปตามโมเมนนะ ที่รถไปออกเก็บไปอยู่ใต้
ล่มไปแนวนั้น
ที่จริงอ่ะที่ข่อยได้หลายข่อยได้อยู่ฝั่งนั้นฝั่งตรงข้าม
บ่
เอาแก่ข่อยนั่งแนมไปเกน้อยดาก
เว้ย
มันนี่เพิ่นใส่ด่างตันไว้เพิ่นเห็นข่อยได้หลาย
กันไม่เผื่อยังไว้ใส่
โอ้แต่สีทนทนมาถือเปล่าหลายตัวว่าให้เป็นหยัง ยิงแป๊ก ตัวละแพงแพงนี่แหละ
อ๋อโดนดิครับโดนดิครับ
เอาโอ้ยพูดถึงนะอยู่บักโดนเนาะ แห้งแล้วนี่
โดนสิครับ โดนสิครับ
ไปยังไง
ปลาคอมีแต่ปลาคอแนวเดียวเลย
เฮ้ย
พอละพอละ
เอา ของหลักก็ว่าถือของหลักคือขาดกด
อ้าว คดียางนะครับนี่ สวยๆเลยขอไต่ข้างเลยครับเกี่ยวไม่ได้ตัว อุ้ยรุดรุดรุดเร็วรุดเร็วเร็วเร็ว
อีกก็เท็จ
ปวดฉี่พ้องกัน นี่นะครับตามสัญญานะครับ นี่ ได้ยังเนี่ยมั้ยได้ยังเนี่ย
ได้กิปเปอร์
เออ
ได้ปลาสามตัว
เออ
ได้ปลาเนี่ยได้หมวก แล้วก็ได้ขั้น
ครับ
รอ
ครบพร้อมตกเล่นวะ
อับ
ไอ้มัน
ขอบคุณครับ
คุณหักแล้วกว่า ตัวนี้ก็สีแปะซ่านะครับนอกนั้นก็แบ่งกันไปกินนะครับ นี่ โอ้บักโลอยู่นะครับตัวนี้บักโลนะครับ นี่นะครับผลงานคลิปนี้นะครับ คอตัวใหญ่นะครับหนึ่งแปะซ่านะครับนี่ อุ้ย หอมห่วยๆนะครับนี่
ห่วย
<laughs> นี่